ใช่ใช่
อันนี้อ๋อบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวนี่เองอะ
อืมวัดใหญ่
หนองเงือก
อ๋อเราต้องไปทางนู้นเนาะ
วัดบ้านเหล่าอ้าวแล้วนี่ทำไมเป็นอ๋อบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว เชื่อ โอ้ พอมาถึงในนี่ยิ่งใหญ่เลย เนี่ยมองเข้าไปข้างในอ่ะ อันนี้ท้าวกุมพันธ์ ท้าวกุมพันธ์นี่จะตัวเขียว อันนี้ท้าวเวสสุวรรณ มีคาถาให้เรียบร้อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ3จบ เป็นอะไรที่อลังการมากครับ ตรงนี้ สามารถที่จะนั่งได้ ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือ วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว ตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนนะครับ เชิญร่วมทำบุญปิดทองพระพักตร์พุทธเจ้าตาเขียว ที่มีรอยแตกชำรุด ตามแต่เจตนา เข้าไปดูกันนะครับ นี่ครับพระเจ้าตาเขียว สุดยอด อลังการมาก วัดนี้ไม่ธรรมดา ข้างหลังเป็นภาพ สามมิติหมดเลยเนี่ย อ๋อตาเขียวจริงนะ อ๋อ ตาสีเขียวจริง ดูดวงตาครับ
สุดยอด
มีบุญเลยได้มาเนี่ยโอ้ นะครับ วัดนี้ครับ ฝาผนังนี่จะเป็น ปูนปั้นแบบสามมิติ ภาพสามมิติหมดเลย เดี๋ยวดู ด้านหลังของพระเจ้าตาเขียว ครับ นี่เป็นเบื้องหลังของพระเจ้าตาเขียว ภาพที่เห็นสามมิติ สังเกตดวงตานะครับ พระเนตร จะสีเขียว ใส่ไปแล้วชีวิตจะได้สว่างไสวเหมือนไฟฟ้า และนี่ เป็นเจ้าภาพสร้างประตูวัด สร้างพระเจ้าตาเขียวเนี่ย นี่ น้ำสงน้ำ ทาดอกไม้ ใส่นี่เหรอ สร้างประตูจะได้เข้ามาง่าย สาธุ มีเวลานะครับนั่งดู รูป ปูนปั้นแล้วก็เป็นแบบสามมิติ เต็มวัดเลย อันนี้มีธูปเทียนสะเดาะเคราะห์ ต่างๆ ก็เท่อีกอย่างนะ
102 เลขที่วัดอ่ะ102หมู่2อีก
เลขวัดอ่ะ โอ้โห222
บ้านเลขที่102